ไซบีเรียน หรือเปล่าใช่ไหมใช่ไซบีเรียนไหมใช่นะคะน้องพาหมามาเดินเล่นนะ อืม พระอาทิตย์กำลังจะ โผล่แล้วค่ะนิดนึง อากาศกำลังดีตอนนี้หกโมงสามสิบหกค่ะ หกโมงสามสิบหก อากาศดีทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะเข้า ร้านแล้วนะคะภารกิจ ไปหุงข้าวซื้อของเข้าร้านนะคะ เราจริงๆแล้วจะบอกว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันนะคะแบ่ง แบ่งเวลาให้ได้ แบ่งเวลาให้ได้แค่นั้นเองนะคะแบ่งเวลาสักนิดนึงออกกำลังกายเนาะ บรรยากาศมันดีขนาดนี้เนาะ วิ่งไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะ มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองให้ได้อยู่ระหว่างกลางๆนะคะ หาจุดศูนย์ถ่วงตัวเองให้ได้ค่ะ สุดท้ายก็ ไม่มีอะไรมากรักษาสุขภาพค่ะทุกคนออกมาออกกำลังกายค่ะ จะที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะ แต่เราสะดวกที่นี่เราก็มาที่นี่ค่ะ